สวัสดีค่ะและช่วง Style Shot วันนี้นะคะ ตอนนี้นานากำลังอ่านจดหมายฉบับหนึ่งค่ะ จากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเขาเขียนมาบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเฟืองท้ายนะคะ ซึ่งเขาใช้รถเบนซ์อยู่นะคะ ซึ่งเบนซ์เนี่ยของเขาเนี่ยเวลาขับไปเนี่ยประมาณสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับมีเสียงหอนออกมาจากทางด้านหลังนะคะ เขาอยากจะทราบว่าเฟืองท้ายเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ไหมหรือถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยได้หรือเปล่าซ่อมได้ไหมเพราะว่าราคาเวลาเปลี่ยนมันสูงมากเลยนะคะ วันนี้นานาจะพาไปที่ที่หนึ่งค่ะ เพราะทีมงานเราบอกว่าที่นี่นะคะมีความเชี่ยวชาญและชำนาญมากๆเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเฟืองท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันตามนานามาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนานาถึงแล้วค่ะที่ SP Service นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ที่เก่งมากในเรื่องของซ่อมเฟืองท้ายนะคะ
อ้าวน้องนานานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รถเป็นไรครับ
อ๋อรถไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้นานามีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ซึ่งเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเฟืองท้ายอะค่ะ
ครับ
อาการของการเสียเฟืองท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับมันอาจจะเสียจากลูกปืนหรืออาจจะเสียจากเฟืองก็ได้ครับ
เราไปดูกันหน่อยนะคะหน้าตาของเฟืองท้ายเนี่ยเป็นยังไง
เชิญเลยครับ อันนี้คือเฟืองท้ายครับ อันนี้คือ
ตัวนี้นะคะ
ตัวเฟืองท้าย อันนี้คือเพลาข้างเป็นเพลาขับที่ขับที่ล้อนะฮะ
ค่ะ เอาอย่างนี้เลยดีกว่านะว่าหน้าที่ของเฟืองท้ายเนี่ยหลักๆมันเลยเนี่ยพี่มีหน้าที่ทำอะไรคะ
มีหน้าที่ขับเคลื่อนล้อหลังครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เพราะเบนซ์จะเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังไม่มีขับเคลื่อนล้อหน้า
และส่วนมากแล้วเนี่ยอาการที่เสียบ่อยๆที่พี่มันจะเจอบ่อยๆเลยที่ลูกค้าเข้ามาแล้วเฟืองท้ายมีปัญหาเนี่ยอะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเฟืองท้ายหอนกับ ออกรถแล้วมันจะมีเสียงดังกึกกักกึกกัก
เวลาออกตัวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเวลาเข้าเกียร์เนี่ยมันจะมีเสียงกึกกักกึกกักคือเป็นระยะของเฟืองท้ายหลวมฮะ
และอย่างที่พี่ของพี่เขานี่ก็คืออาการว่าขับรถไปแล้วก็หอน
หอนนี่มันมีได้สองลักษณะฮะคืออาจจะดังจากลูกปืน
ค่ะ
โดยหมู
ลูกปืนข้างในนะคะ
ลูกปืนข้างในนี่โดยหมูส่วนใหญ่จะดังจากลูกปืนถ้าไม่ใช่ลูกปืนก็อาจจะมาดังจากเฟืองคล้ายๆหน้าเฟืองมันเป็นขนแมวอะ
ค่ะ และอย่างนี้สมมติเขาไปหาช่างมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย
คือเปลี่ยนเลยนี่คือเราต้องเอาออกมาเช็คก่อนครับเราต้องเปิดมาดูว่าหน้าเฟืองสมควรจะต้องเปลี่ยนไหมถ้าหรือเราจะเปลี่ยนลูกปืนแล้วตั้งระยะ clearance เข้าไปใหม่
ค่ะ
คือมันก็จะหาย
อย่างนี้นานาอยากเห็นแล้วค่ะวิธีการซ่อมเฟืองท้ายเนี่ยเป็นยังไงหนูขอรบกวนเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
โหอะไรเยอะแยะมากมายเลยคะ นี่คืออุปกรณ์จากอะไรคะ
เฟืองท้ายทั้งลูกที่อยู่ในรถนะฮะที่เราจะยกลงมาแล้วมาผ่ามันก็ออกมาเป็นชิ้นส่วน อย่างนี้ครับแล้วมีเฟืองไดหมูกับเฟืองจานแล้วก็มีเฟืองดอกจอก ใหญ่ 2เล็ก2นะฮะแล้วมีสลักอันหนึ่งแล้วก็จะมีแผ่นพิมพ์ไนลอน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
2อันแล้วก็มีแผ่นพิมพ์เหล็ก2 อันเพื่อไปตั้งระยะฟรีของดอกจอกอันนี้ฮะไอ้ดอกจอกนี่มันจะทำหน้าที่คือตอนออกรถแล้วมันจะมีเสียงดังที่ออกรถจะดังกึกกักกึกกักถ้าตรงนี้ไม่ตึงนะฮะเพราะรถเบนซ์จะต้องตั้งให้ตึงฮะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็หมุนดู จะมีความหนืด
และค่าใช้จ่ายระหว่างการซ่อมเปลี่ยนกับการที่เปลี่ยนใหม่ไปเลย โดยที่ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเปลี่ยนเฟืองใหม่เลยก็ตกประมาณอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทพร้อมลูกปืนห้องค่าแรงนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนอย่างเดียวก็ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเหมือนซื้อใหม่มาเลยเปลี่ยนใหม่ใส่เฟืองใหม่เลยเนี่ยคะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
เฟืองใหม่ทั้งลูกอันนี้ลูกหนึ่งประมาณ 160,000
โอ้โห 160,000เลยค่ะ ต่างกันมากเลยนะคะ ราคาเนี่ย แล้วเวลาเปลี่ยนทำซ่อมไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรกับของใหม่เลย
ใช้ได้ปกติเลยครับเพราะเรามีเครื่องมือพิเศษตั้งเหมือนของโรงงานเลยครับ
แล้วเครื่องมือพิเศษที่ว่าเนี่ยที่เฮียบอกเนี่ยคืออะไรคะ
เครื่องมือตรงนี้ครับ
ตัวไหนคะ อ๋อ
เพราะพวกนี้เราจะต้องตั้งค่าของที่เขาให้มา
ค่ะ
จากตรงนี้ฮะ
ค่ะ
คือเขาให้มาบวก10คือเราก็ต้องตั้งตามให้ได้บวก10ค่าไม่ได้ปุ๊บเฟืองมันจะกัดกันนะฮะ
อ๋อมันไม่พอดีกัน
แล้วมันก็จะเกิดการหอน ครับอัตราส่วนผิดพลาดได้ 0.002 ฟิลเลอร์มิลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางกับเส้นผมเราประมาณ3เท่าฮะตอนนี้เราตั้งค่าไดหมูได้แล้วเสร็จเราก็มาต้องตั้งระยะฟรีอีกรอบหนึ่งระยะบีบของลูกปืนว่าตอนนี้ลูกปืนมีระยะความบีบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วระยะฟรีได้เท่าไหร่ถ้ามันบีบน้อย
อืม
ตัวเฟืองท้ายมันจะคอนถ้าบีบมากไปลูกปืนก็จะไหม้ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาวัดระยะฟรีว่าตอนนี้ระยะฟรีได้เท่าไหร่
นี่คือที่วัดระยะฟรีใช่ไหมคะ
ครับนี่เราหมุนมาที่ศูนย์แล้วก็เราก็ดู อันนี้เป็นระยะฟรีของเฟืองท้าย
ค่ะ เสร็จจากนี้เราต้องไปประกอบข้างนอกเลย
ก็ประกอบใส่ซีลแล้วก็ใส่เพลาข้างยกขึ้นเลยเติมน้ำมัน
โอ้โห
เป็นอันเสร็จ
งั้นเรา ไปใส่กันเลยดีไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็ตอบคำถามท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าท่านที่ชมอยู่หรือท่านอื่นๆนะคะ มีปัญหาเรื่องเฟืองท้ายนานาว่ามาปรึกษาพี่สมพรได้เลย
ได้เลยครับ
ยินดีเลยนะคะ
ไม่คิดตังค์ครับ
โอ้โห ที่ SP Benz Service นะคะ อยู่แถวตลิ่งชันนี่เอง
ครับ
นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่สมพรมากๆ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กันนะและก็ท่านผู้ชม
สวัสดีครับ